เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนางนงรัตน์คงเกษมนายกเหล่ากาชาดเป็นประธานรับบริจาคทรัพย์สินและสิ่งของจากผู้มีจิตอันเป็นกุศล ในงานวันชาวอุดรธานีรวมน้ำใจให้กาชาดประจำปี 2566 เพื่อนำไปจัดสรรเป็นของรางวัลในการออกร้านมัจฉากาชาดในงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีประจำปี 2566 ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักทานน้ำใจจากทุกภาคส่วนทั้ง 20 อำเภอหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนชมรมมูลนิธิหลั่งไหลร่วมบริจาคให้การสนับสนุนการออกร้านมัจฉากาชาดวันแรกอย่างคึกคักครับ โดยเบื้องต้นนะครับมีประชาชนจากทุกภาคส่วนร่วมบริจาคเงินสด 1,294,765 บาทจักรยานยนต์ 10 คันจักรยานไฟฟ้า 126 คันทีวีจอแบน 5 เครื่องตู้เย็น 23 เครื่องพัดลม 465 เครื่องเครื่องซักผ้า 10 เครื่องหม้อหุงข้าวไฟฟ้า 72 เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าและสิ่งของอื่นๆอีกหลายรายการรวมมูลค่าสิ่งของนะครับกว่า 1,749,942 บาท สำหรับผู้ที่จะร่วมบริจาคทรัพย์หรือสิ่งของเพิ่มเติมสามารถบริจาคได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีถนนมุขมนตรีหรือจะโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีประเภทบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชี 981-1-74271-5 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
ในวันนี้ค่ะ รวมพลคนรักอุดร
ธนาคารออมสินเขตอุดรธานี1ค่ะ
กัดค่ะ จะเป็นในส่วนของ
จังหวัดอุดรธานีกองบิน 23 UD ชาว
ทีมกาชาดทีมที่2นะครับกรรมการกาชาดทีมที่2นะ
ขอบคุณกองบิน 23 จากสิ่งของ 2 รายการมูลค่า 17,000
6,000 บาทค่ะ
ความพร้อมนะคะโรงแรมทานบุรีจังหวัดอุดรธานี ถ้าพูดถึงอึ้ง